สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กับ ArtRock Channel วันนี้ก็จะมาสอนทำทริกเกอร์สำหรับนักพัฒนานะครับ เป็นทริกเกอร์เกี่ยวกับการเปิดร้านค้า และก็การเล่นโฆษณานะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นนักพัฒนาแมปนะครับ ก็ไปสมัครได้ที่ตามคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำให้ดูว่าทริกเกอร์สำหรับนักพัฒนามันเป็นไงนะครับ อ่ะ มันจะอยู่ในการกระทำนี่นะครับ การกระทำนักพัฒนานะครับ ก็จะมีเล่นโฆษณาแล้วก็เปิดร้านค้าของนักพัฒนาประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดร้านค้าให้ดูก่อน การเปิดร้านค้าแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผม นี่ถ้าเราเป็นนักพัฒนาแล้ว ก็จะมีร้านค้าตรงนี้นะครับ สามารถขายของในแมปได้ ขายด้วย M-Coin หรือว่ามินิทัวร์เลือกเอา ขายอะไรดี โอเค ยังไม่ได้แชร์แมป <laughs> คือเราต้องไปแชร์แมปก่อนนะ นี่นะครับ แชร์แมปมาแล้วเราค่อยมาตั้งร้านค้านะครับ แล้วก็กดบันทึก อ่า บันทึกเสร็จ จากนั้นเราก็สร้างอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้คนกดปุ่มเนี้ย สร้างเหตุการณ์มานะครับ เมื่อผู้เล่น คลิกที่สิ่งมีชีวิตนะครับ หรือว่าใครอยากเอาเหตุการณ์อะไรก็ทำไปเลย ใส่เงื่อนไขเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็การตัดสินประเภทสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่ทริกเกอร์เหตุการณ์ ตรงนี้เลือกเป็นเป้าหมายสิ่งมีชีวิตในเหตุการณ์ คือคลังโมเดล คลังโมเดลนะครับ แล้วก็เลือกเอาอันนี้ละกัน คือใช่ การกระทำให้มาที่นักพัฒนานะครับ แล้วก็เปิดร้านค้านักพัฒนานะครับ เราก็ต้องมาวางหุ่นไลกาไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองเทสดู กดหุ่นไลกาปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเปิดร้านมาแบบนี้นะครับ คือเราไม่ต้องไปกดปุ่มไอ้นี่นะครับ มันเป็นทางลัดนะครับในการกดเข้าร้านค้านะครับ นี่ เหมือนเอาสินค้ามาโปรโมทไว้ข้างหน้านะครับ กดไปโดนแล้วก็เปิดร้านมาอย่างรวดเร็ว โอเค หันไปทริกเกอร์แรก ทริกเกอร์ที่สองของนักพัฒนานะครับ ก็คือทริกเกอร์การเล่นโฆษณานะครับ การเล่นโฆษณานี้ก็ได้ส่วนแบ่งจาก Mini World นะครับสำหรับใครที่เป็นนักพัฒนา map ก็จะได้ส่วนแบ่งรายได้นะครับ รายได้นี้ก็เข้า PayPal ถอนได้เลยนะครับ เป็นเงินจริงๆนะ ถ้าใครขยันทำให้มันขึ้นโฆษณาเยอะๆนะครับ ใน map เรา เราก็จะได้ส่วนแบ่งเยอะนะครับ แล้วก็ได้เงินใช้ด้วย ยังไงก็ไปศึกษากันดูนะครับ ในเว็บไซต์ของนักพัฒนาโอเค เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรสักอย่างตรงเนี้ยสมมติผมจะใส่วางบล็อกเพชรไว้ตรงเนี้ย แล้วก็ทำ trigger นะครับ มาอีกอัน เหตุการณ์เมื่อผู้เล่นคลิกที่บล็อกนะครับ เงื่อนไขแล้วก็มาที่บล็อก เงื่อนไขของบล็อก ประเภทบล็อกที่กำหนดตำแหน่ง เราก็มาเลือกตำแหน่งนะครับ สร้างตำแหน่งให้มันสร้างใหม่ ตรงนี้ ยืนยันนะครับ คือประเภทบล็อก เราก็เลือกบล็อกเพชรที่เราวางเมื่อกี้ไหนอะนี่เพชรฟ้าคือใช่ การกระทำให้มาที่นักพัฒนานะครับ แล้วก็เล่นโฆษณา ผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์ตั้งชื่อช่องโฆษณาเป็น อ่า เราจะตั้งอะไรไปก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ไป และดำเนินการ trigger อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เราต้องมี trigger อีกอันนะครับ ใส่แค่การกระทำให้เราได้ทำอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นได้รับสถานะนะครับ ได้รับ buff ได้ item ได้เพิ่มเลือด เพิ่มอะไร เดี๋ยวเราเอาอะไรดีอะเอาได้ของแล้วกันเนาะ เพิ่ม item เลือกประเภท item อ่า อาวุธอยู่ไหนวะ เอาดาบอันนี้ ดาบของฟรี เข้าไปที่ผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์ เปลี่ยนชื่อหน่อย หนึ่ง สอง สาม นะ โอเค กลับมาที่ trigger สอง อันสุดท้าย ดูโฆษณาเสร็จปุ๊บ และดำเนินการ trigger ก็คือให้มันทำ trigger อันนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โอเคอ่ะ เห็นไหม เราแค่กดเราก็ได้ละ ในคอมคือจะได้ฟรีเลยนะ แต่ถ้าในมือถือมันก็จะขึ้นโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ในมือถือให้ดูนะครับ ตอนนี้แล้วก็มาอยู่ในตัวมือถือแล้วนะครับ เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการกดเปิด เอา <laughs> ไปกดตีน้อง คือต้องกดค้างปะ เอิ่ม <laughs> กดเหมือนกดตีนะครับ ก็จะมีร้านค้าโผล่ขึ้นมานะครับ เราจะซื้อด้วย สิบ เหรียญ แต่ไม่ซื้อนะครับ มีโฆษณาให้กดฟรี แล้วก็ดูโฆษณาได้ นี่นะครับ เราไม่มีตังค์ซื้อ เราก็สามารถ ดูโฆษณาฟรีได้นะครับ มันก็จะอยู่ในโกดัง โกดังร้านค้านะครับ ก็กดเบิกมา นี่ อันนี้ก็ ถ้าเราไม่มีถั่วให้ซื้อ เราก็ดูโฆษณาก็ได้ เราก็จะได้ของนะครับ นี่เห็นไหม เราเบิกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูทริกเกอร์ที่สองนะครับ เป็นการกดที่บล็อกนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นโฆษณา แล้วเราก็จะได้ดาบหนึ่งอันนะครับ กดเข้าไปดู ผู้เล่นที่รัก คุณยืนยันจะได้รับสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับของฟรี โดยการดูโฆษณาหรือไม่นะครับ ไอ้คำว่าของฟรีนี่คือคำที่เรา ตั้งไว้นะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ เพื่อดู ดูจบแล้วนะครับ ก็กดปิดไปเลย นี่ แล้วก็เราก็จะได้ดาบฟรีมาหนึ่งอันนะครับ เป็นไง ก็ถ้าใครเล่นในมือถือก็จะขึ้นโฆษณานะครับ แล้วก็ได้ของฟรี แล้วรายได้พวกนี้ก็แบ่งเข้านักพัฒนาแมปนะครับ หรือว่าผู้สร้างแมปนั่นเอง นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย